สบายดีจ้าป้าลุงมื้อนี้
เอาอะไรกระตา
เฮาสิชวนกัน
เอาอะไรกระตา
ลงไปหาหน่อไม้เด้อจ้าฝนตก เบิ่งคือหน่อไม้สิออกหลายชวนทะอ้นออกไปนำ
ออกหลายแท้เนาะอ้นเนาะ
ไปทางกูได้ไม่จำบุกตก
เออไปทางคุณแล้วข่อยชวนจะไปทางคุณทางนี้เฮ้ยบ่ไหวดอกทางนี้
เฮาสิไปหาหน่อไม้อยู่เนาะแม่น้อย
มือกล้องเขาเราบ่จับมาแล้วหามือกล้องมันด่วนๆทางนั้น
หาหน่อไม้
เอออยู่เอาน้องบ่แม่นเลย เอออยู่เอาน้องบ่
ชวนเอาสะอ้นนำ เฮาก็ออกไปเลยเลยจ้า จะออกไปเลยบาดนี้
ไปทางนี้มันง่าย
ทำไปทางเนาะทางมันง่ายเฮาก็สิขึ้นลงไปแทนเนาะ แววได้ค่อยก่อนเนาะ ไปสิลงไปหาหน่อไม้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลงยำแบบนี้เย็นๆยามเช้าเด้อจ้า
จะพอเมื่อย
มันจังบ่เมื่อยแดดร้ายก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
แม่
ลงลุยป่าเนาะไปเลย สองคนไปหาหน่อไม้
เราอ้นน้ำเลย
แล้วก็ไป กะแหว่ในทางก่อนเด้อจ้าแหว่กอหน่อไม้ฝนตกเนาะมื้อนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี่
มา
มาหาหน่อไม้ สะอดแล้วก็ซับหน่อไม้เด้อจ้า
เรียนอ้นเห็นเลย
สะอดเห็นแล้วหน่อไม้
โอ้ย
แหว่หา
คือบอกเขาออกว่านี่บอกคนหาลายเลยนี่
สวยมาหน่อยซับทางในพู
ตู้ดีรถบ่มีเนาะ
เสียมคอย
ฮะ
โอ้ยข่อยเอาตัวนั้นมาก็ดีอะดิ
เสียมรถบ่ ห้อยใส่แล้วบ่อ้น ก็คือยังบ่ทันเห็นเลยมัน
เด้สะอดแล้วซับ
โอ้ย
หน่อไม้
ได้แล้วได้แล้วหนึ่งนอกระตาแล้วค่ะไว้นั่นแหละกระตาแล้ว
มันกระตาสะอดขวำเลย
เออกระยามัน ความรถ
หน่อไม้
คุดทำไม
บางคนใกล้ๆหลายคนหาหลายเนาะได้นำไปเนาะไปเบิ่งดูนะ
ไป บ่มี
เน่
ไม่ใส่
ขุดเบิ่งเนี่ย
นี่
โอ้ยชิมเจ้าเอ้ยก็ได้นะแม่
นี่ น้องทองเห็นแล้วพี่น้องไม่น้อยกาย
มาขุดเอาไหนอ้น
นี่เห็นเลย ได้เรียบร้อยไม่น้อยได้เลย
กระตาเฮาคิดว่าในใส่ข่อยเรียวบ่เห็น
นี่นี่
อ้า
แม่น้อยกระซับหน่อไม้แม่น้อยบ่เห็น
ทอง เออข่อยบ่เห็นได้สามหน่อพุ่นนี่เด้
จะมีมีดบ่
มีดมีแต่มีดน้อยได้
มีเอาให้แล้วรถมีดนะ เออยืมเสียมเท่าพรอยู่หลุมก็ได้เนาะ มันลงไปหั่นนะ
นี่เนาะสองหน่อแม่น้อยบ่เห็น
เฮ้ยอันทองเอามีดมาด้วย
เขาเอามีดแล้วด้วย
เสียมสะอ้นฮักพี่น้องเลย
เอามีดมา
โซนเสียมหักเอามีดเอาพี่น้องเลยเอามีดปาด
ให้
เสียมดีแล้วบ่ลงมาเนาะ
นิ่งดีๆเด้ออย่าสั่นอย่าให้มัน ลายตาเลยตรง
ดู
โอ้ยแต่จะยอด
เสียมหักได้แต่ยอด เอามีดปาดเอา เสียมเขาๆนะมันด้ามมันหนักเนาะ โอ้ยบ่ได้เอามา แล้วเสียมดำเบามาหักซ้ำ หาเบิ่ง เป็นหอยเขาหักอยู่นะหอยเขาหัก หักตั้งแต่เมื่อวานมื้อซืนพุ่นแหละ ฝนตกของบ่เบิ่งหน่อไม้เนาะ
เอาแต่ก็หน่อไม้
น้ำไหลฝนตกเมื่อคืนนี้ ตกแห้งๆนะ
บ่มีหน่อ ทางนี้บ่มีใด
น้ำไหลจนว่าอันนั้นนะก้อนหน่อไม้จนแปลนพี่น้องเลย
น้ำโสะมันไปเนาะ
หวังต้นหาตะกี้ป้าหกปันยัง มุดเข้าก็ยาก
เดี๋ยวนี้มันบางแล้วคนหาหลายเลยเนาะอ้นเนาะ
ทางบางทางน้ำไหลจนเลย คันเฮาบ่ได้นี่เฮาก็สิลงไปหาอยู่หลุมเด้อจ้า เป็นหน่อไม้ ก็ถึงก็มีเนาะ ไฟใหม่ก็เลย
ตาดีเลยนักอ้นกัน
ก็อะไรก็มี
มื้อนี้พากันเข้าป่าหาหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ แบก <laughs> อ๋อคือบ่ต้องแบกทิ่มไว้อยู่ในนี่แหละอ้น ทิ่มไว้อยู่ในนี่แหละจังมาเอา มาแล้วก็แวเอา ได้อีกแล้วบ่
ไม่เจอไม่ได้เหรอ
มีบ่
ไม่ได้บ่มีแต่ช่องนอก
ลองเนาะ ข่อยก็บ่ฮู้เนาะ เด่น มีเนาะอ้นเนาะ ได้เด้อพี่น้องเด้อหั่น พุ่น นี่ ใส่เบิ่ง โอ้หน่อบักใหญ่ตัวน่ะ
จ้าหน่อเขียวแล้ว
สามหน่อบ่ นั่นแหนงเอกอ่ะ โอเดียวได้3-4หน่อเนาะ
สอง
เดี๋ยวเฮาสิลงหลุมอีกเด้อพี่น้อง
เป็นตาอยู่วะ
มาลงมาพี่เลยได้บ่อ้น เอาขวดให้ได้จ้ะ เสียมเพิ่นหักได้อพี่น้องอ้นกะ สิพากันไปขุดหน่อไม้ ให้น้องพรพาไปมื้อนี้เอาลงมากับพอดีพ่อกับน้องพรพอดี คิดว่าเพิ่นอยู่อันเทิงๆสะดอกเนาะ ได้อยู่นี่แหละแม่นความนะอ้น
ลองคนเลย
ผลลดนะทอง ได้ผลไหมอ้น มันหน่อไม้ซื่อๆเนาะได้อยู่ดอกเนาะเอาซับหน่อไม้ละล่ะ
เข้าอยู่มันเบี้ยวซื่อๆเออ
ไปเอาบัดนี้ พี่น้องไป พากันออกล่าหาหน่อไม้กันเด้อพี่น้องมื้อนี้ฮะ แม่น้อยนางอ้นแล้วก็น้องทองแล้วก็มีน้องพรนำ ฮะ เออ อ่ะ
สวัสดีลุงปานา
เมื่อคืนนี่มานอนนี่บ่พร มานอนเฮือนเมื่อคืนนี่เนาะ เป็นไรยุงบ่หามบ่ ขี้เข็บบ่ครบบ่ พันดีอยู่บ่ เสียงหักดังขับทีบได้ พังเสียงหักกวากกวากอยู่ นั่นตอนนังอ้นหักเอาพี่น้องเสียงดังขับมดในป่าเนี่ย เออเสียงดังขับป่าเลย พากันลงห้วยเด้อพี่น้องเด้อ ลงห้วยลงห้องมาหาเห็ดก็ต้องลงห้วย โอ้ย่างน้ำที่ไปทางไหนแหละเนาะก็ต้องได้ย่างน้ำ พุ่น พุ่นมันอ้นเราแห้งลุยน้ำเลยนะ เห็นบ่เด็กๆ ใส่แก้วนั่นป้าเสียงหักกวกๆอยู่ใส่เลย พูนนางอ้นพูนนอบักขาวๆเลย ได้ไว้อะไรเนาะ ไป เอาโลดแหนงก็เอาเด้อแซ่บได้แกงนะ หอมเห็ดปวกเนาะ
คนหมักหน่อได้
หมักหนอ เออ คอยรถมาเกะกะพวกเจ้าเนาะงุ่มๆเท่าๆอยู่ บ่เลี้ยวเบิ่งแต่เห็ดปวก พูนไปพูนให้นางอ้นพูน
ดึงมาท้องดึงอันนั้นลงมา หินเด้อหินเด้อนี่เด้อ
หินบ่เลิกบ่พวกเจ้าเลิกบ่ พากันลุยน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พร
ทำไมไหลมันบอกกินแบบนี้ ยังหอดยามมัน
โอมานเลยเฮานี่วะ เห็นบ่ทอง โอ้คนมาหาหมดเลยตัวนี้เนาะ เสียมเฮาได้สะฮะ
เห็นงูใหญ่บักใหญ่ของเขาเลย
ยินดานพี่น้อง มาทางพี่เด้ออ้น
ทางงูใหญ่ได้หนิแม่น้อย
บ่ เออเอาขอทางเพิ่นแน่ซะ อย่าตื่นอย่าท่วงลูกได้ หน่อไม้อยู่นี่บ่มีบ่นี่
นี่เป็นหนอโค
หายไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย
ไปเอาแนงมัน
เออนี่ เสียงเขามีอันเดียวเนาะ มีดน้อยได้สะ เออ เอามาขุดให้ได้ก็เก้ยหมดนี่ มาหาพวกเจ้า ฮะ ไปพอน <laughs> แข่งกันมันจังม่วน
แข่งกับเวลา
ผู้นี้เข้าก่อนก้อนี่ผู้นั้นเข้าก้อนี่โอ้ย เด้ หน่อไม้หน่ออด ขึ้น ใส่ เออเอาใส่กระตา ได้อยู่ซะ โอ้นักอ้นตาดีอะไรเนาะ โอ้ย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 
บินดูดตีนบ่ได้
หมดกินตีนมาแล้วนี่
เขาก็ไว้กันนะ เขาขึ้นมาเอาอยู่
นอนบ่น่ะพรเด้
เออ
เออ เอาไม่ท้อง นี่
ไว้ยังไงวะ
ท่านนั้นก็นั่งอ้นทั้งนี่ก็น้องพรพี่น้อง พากันแข่งกันหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แคมห่วยแคมหอง หน่อนี่เห็นบ่นี่นั่งท้องบ่เห็นนี่เอาโก้ยมาขุดเอาแน่ เอามีดมาดู มึงเอามีดนั่งอ้นก่อนพ่ออะไรพี่น้องเนี่ย เออเดี๋ยวไปเอาแน่พ่อหน่อไม้อ่ะ
สิละลายเนาะพอน่ะนะ
ไป เอาน้ำเหล้าไป ไปรถไปรถ คอยได้อยู่เหียหมดได้หน่อไม้นะ ลงไปตามห้วยตามห้อง พามันสิไปทางใดบัดนี้ โอ้ยยุงยุงมาเลย พูดเด้พูดเด้พูดพูดพูด นอไหลนี่นี่ท้องนี่นี่นี่เอาจิ้มเอาแม่นี่ เห็นแล้วแหนงในตีนน่ะ พร ปลาตัวอยู่พุ่นเลย นี่ท้องมาเมาอยู่พี่ท้อง เห็นอยู่บ่นะ นี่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 นอไหลนี่ ฮะ ปลาตัวไปทางพุ่นเลย พี่น้อง ขวดลงอีกขวดลงอีก หมดได้ เสียมกับมีอันเดียวเนาะ
โอ้ยังหลักอยู่เลย
มีดเอามีดใหญ่ๆมากระบอกเนาะ เอามีดแหย่เจาะเข้าไปเด้อ พี่น้องหน่อไม้ โอเค แทงกับบ่ถือโอ้ย แทงลงอีกก้อนเออ
นี่มาทันชาวอ้นนี่
เออ
เอาหน่อไม้ไร
เออ เจ้าเลย
เอาแนงมันชื่อน้านอนบ่มี
บ่มีดอกหน่อมันน่ะ มีแต่แหนงมันเนาะ
ไม่ไหลไม่แต่เองเลย
นางอ้นอยู่ใช่เลย
ไม่เราออกก่อนแล้วก็จะ
เออ <laughs> บ่ทันแล้วเลย <laughs> เออ พูน ใกล้ๆกันนี่ เออเอาออกก็ออกไป ปุ๊บมันลิ้นไม้พี่น้องนี่ ลิ้นฟ้าเอาท้องดอกอันนี้เอาไหม เอารถฮะ ลายบ่ โอ้ ฮะ เอาหาในใช้อีกบัดนี้มันจังสิพอแกงเนี่ย บ่พร เอาทอง ได้ลายบ่ โนไลได้อ้นเลย เบิ่งโอ
หาแคมน้อง้ก็ได้แต่พอดีเลย
เออ พอดีแกงอยู่ได้สะเนาะเห็นว่ากะโอ้ย พอแกงอยู่พอแกงอยู่หาเองนี่มันแซ่บแกงหน่อไม้
หาในย่างทางไหนแกแล้วพอแต่เอง โอ้จะอ่อนเลยแค่ทีนี้
ใช้เลยแล้วนะ ว้าไม่ใหญ่อ้นไว้แล้วไม่ใหญ่ไม่ย่านนี่เนาะ <laughs> ไว้อะไรวะ สอดพี่เลย ได้เต็มกระตาแล้วบ่อ้น
โอ้ยก็หน่อไม้
<laughs> ห่างกันก่อนเอา เออ เราหมักหน่อมึงก็ไปหมักแหนงมัน หาแต่แหนงหนังทองมา เออ หาเอาแต่แหนง ไปเลาะนะแม่จะไปเผาเราเห็ดเพียงวันนี้ย่างออกมาพี่แหละพี่ทางออกเนาะ พี่ทางออกนะ พ่อเฮ็ดหยังวะนี่อ้น เฮ็ดเพียงอันนี้ฮะ เฮ็ดเบื่อบ่อันนี้บ่อุ้ยเฮ็ดเบื่อได้ เอามันบ่แม่นเฮ็ดกินสิเอาไปเฮ็ดเพียง มันจะเฮ็ดเบื่อแล้วนี่ ไปทางใดต่อบัดนี้เด็กๆ ออกมาจากห้วยนี่แหละก็สิเข้าห้วยพุ่นโตเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง
เนาะ เข้าห้วยนั่นอีกได้บัดนี้ฮะ ไปบัดนี้ไป <laughs> น้ำไหลพี่น้องเอ้ยคุณ ไปซับเอาแถวนั่นเลยก็สิ พ่อแหละพี่น้องพ่อแกงแหละ โอ้ เบิ่งอะทอง โน่บักใหญ่เลยอ๋อตะ
เอาเลยนี่ค่ะ
หาซอกอีกซอกอีก
มันซับบ่ได้ มันเอาข้าวกอเลย
หักโลดเออหักโลดมันใหญ่เลยเด้มันเถ่าเฮาหักเอา เห็นบ่พอ หาดีๆเนาะพอเนาะ
เด็กโอ้ยตาอีทองเอ้ย
ในใส
ฮะเด้
ข่อยยังบ่เห็น
หนอกใหญ่หนึ่ง
อลีบ่ท้องเฮาบ่เห็นอ้าเด้
ตาก็ก่อฮะกินบ่มา
คือมาก็พอได้อยู่
หากินบ่มันก็พอได้อยู่เพิ่นว่า แหนงมันอยู่เทิงก็บ่กันหลายนี่ค่ะ ท้องคือบ่ขึ้นมาหาแหนงเก่านั่นใต้แหนงมันเก่านั่น
เออ
เอา สิเลย โอ้ยเมื่อย มันต้องเบิ่งคักๆเนาะพอเนาะ
เออไม่ทางตาปานนั้น
โอ้ยระวังได้
อยากให้เด้เนาะ
ไม่ทิ่มตา
เด้เนาะโอ้ย
สองหน่อติ มาเอาน้ำร้อนหน่อยไหมคุณ
บุเอาตัวนี้ก็ เอาไป
มาเอาท้องมาเอานี่นี่นี่หน่อบักใหญ่เลย คุณ
เพราะมันบาง
พี่เดพี่เดพี่น้องนี่นี่นี่ เอาคุดและอันนี้ได้และอันนี้
ยัง
เอาได้ว่าสั้น บ่คุดเอา
มันบ่ได้อยู่
ได้อยู่ดอกชับโลดยามัน นี่หุ่น เออเสียงโจะเราตะกี้นี่ โอเคได้เลยพี่น้อง ดูสับอ่อนแต่บ่โอเคแล้วจำให้มันอยาก
เนา
คอนะมันอยากเน่าอ่อนนี่ฮะ หักไม่ก็นี่นี่หักอารมณ์นี่ โอ้ยลำบากเติบเด้อ สิได้หน่อไม้ก็ยากเติบได้เนาะพรเนาะ
เอาบ่ถึงจังหวะมันบ่ได้
เออเอาบ่ถึกจังหวะมัน
ขุดอะไรเป็นอะไรนะ
คุดแล้วนะ มันเน่าบ่คันมันเน่าแล้วหักเอารด
บูกับหน่อไม้
<laughs> หน่อไม้นอนี่เฮ็ดแล้ว เอาคือเป็นแนวนั้น มันบ่อยากออกเนาะ พรเอามีดพร
อันนี้
เออ เออ เน่าบ่
น้ำบ่
ได้อยู่ได้อยู่เอารถอย่ามันพันเอารถทองนะ เน่าอะไรได้จังพ่อจังพ่อจังสูกับมันเนาะ
ที่ตัด
เออ
เชื่อมซับมันจังได้
โอ้ยกูเลยเอา
เด็กๆไปหาอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยนะบ่ไหว ยืนถ่าเขาอยู่นี่แหละ เขายังน้อยยังหนุ่มเนาะเขาแข็งแรง เขาคล่องเขาแคล่วเขาไปไวอันนี้บ่จักน้ำบ่จักหมดบ่จักอีหยังแม่น้อยก็ส่งมายุ่มมาหยัง แม่น้อยก็เลยถ่าอยู่แคนคันคูน้องสานี่พี่น้อง โอ้ยหายใจน้ำกระบดทั่วท้อง ข้าวเช้าผัด ยังบ่ได้กินเนาะ แม่น้อยผัด กินกาแฟนั้นแหละมันบีบหัวใจแล้วมันเห็นเฮาวิน แม่น้อยวินวินวินแบบคือสิล้มนี่นะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเมื่อยหลาย ยืนถ่าเด็กๆอยู่นั่นนี่แหละให้เด็กๆหา ข้าวเดียวอันพ่อแกงนี่ก็สิเมื่อพี่น้องเอ้ยอายุหลายแล้วมันเป็นไปทั่วเนาะพี่น้องเนาะอายุเฮาก็หลายแล้วเฮาก็สุขภาพบ่อยากดีเลยพี่น้องข้าวเช้าก็เฮายังบ่ได้กินแหน่ก็มันนี่ ยืนถ่าเด็กๆนั่นนี่แหละ ได้บ่เด็กๆ ไปไปเมื่อซะปะข่อยบ่ไหวแล้วข่อยสิล้มแต่นี่ ข่อยย่านข่อยล้มพร ไป บ่ไหวพี่น้องบื้นน้ำบื้นห้วยไปว่าเฮาลงเนาะ ยอมยอมยอม อันนี้ของนางอ้นโอ้พอแกงเลยโอ้นี่มันกิโลนำ
เออพอแกงแล้ว
พอแกงแล้วพอแกงแล้วเฮามาได้ไป พากันเมื่อบัดนี้เนาะ
ข้าวมอนกินก่อน
เออโอเค เมื่อแกงคือกันเจ้ากันบ่
เออแกงกัน
เอา ไป
ชอบทำงานกัน
หลายๆเติบไปใช้เห็ดหอนบ่มีบ่ลุงพง
บ่เฮ็ดพิจ้าก็มาแต่บ้านนี่
ฮะ
สิเข้าไปหาอยู่นี่
หาเห็ด
เออ
ไปหาเราเลย
หาให้ไรเลยก่อน
เออ
เอามาคุงกับมีไม่ใช่
เออพรสิกินมีบ่มื้อนี่ฮะ ไปขึ้นมากินข้าวนำข่อยก็ได้สิเป็นหยังพร
ขึ้นยาเข้าใกล้เลย
เออให้เราเผาไก่บ่
เออเข้าใกล้ก็ไปหากินยาก
เออเราสิหาเห็ดเนาะ
ไปไข่อันนี้เราก่อน
เอออ่ะ
ไข่คอก
ลุงพงว่า
มันนี่ได้ ไปใช้ดอทคอมันจ้ะ
น้องพรกินมีห่อหนึ่งนึ่งข้าวอยู่บ่ลุงพงนี่คือบ่มีไฟบ่มีแสงเลยนี่ฮะ
หนึ่งเลยท่านหนึ่งเขา
เออ เรายังบ่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำได้เนาะผู้สวยๆผู้ใดเนาะ ชวนพรขึ้นไปกินข้าวน้ำว่าคันจะ เดี๋ยวมีข้าวกินบ่ ฮะ
ไปหลายมื้อ
ไปสะไปเฮาเมื่อก่อนเด้อพรขอบใจเด้อพรเด้อ อ่ะเมื่อก่อนพี่น้อง ลาไปเลยเด้อคลิปนี้พี่น้องให้พ่อกันคลิปใหม่